สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูโอมกับรายวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อที่ 4.3 การประยุกต์ใช้รูปที่มีแกนสมมาตรในวงเล็บ1นะครับ ในหน้านี้ก็ให้นักเรียนนะครับ โจทย์เขาบอกให้นักเรียนพับตามรอยเส้นประและตัดตามรอยขีดนะครับ รอยเส้นประคือตรงนี้นะและรอยขีดคือตรงนี้ วิธีการก็คือให้นักเรียนนำกรรไกรนะครับ มาตัดนะครับ ตามกรอบสีฟ้านี้นะครับ ตัดออกมาให้เป็นกรอบสีฟ้ากับกรอบสีเขียวนี้ก่อนนะครับ แล้วทีนี้นักเรียนก็พับครึ่ง ตัดให้ตรงๆนะครับ พับครึ่งตามรอยเส้นประอย่างนี้นะ รูปนี้จะพับแนวนี้ และรูปที่2ก็จะพับ ตามแนวรอยเส้นประนะครับ เมื่อพับเสร็จแล้วให้นักเรียนใช้กรรไกรนะครับ ตัดตามรอยนะครับ ตามรอยเส้นทึบนี้นะครับ เวลาพับวิธีพับก็ให้นักเรียนพับด้านที่มีรอยออกข้างนอกครับ เราจะได้มองเห็นลวดลายนะ พอตัดเสร็จแล้วนะ เราก็จะนำไปติดในข้อที่3นะครับ แต่ก่อนอื่นมาฟังครูอธิบายข้อที่2ก่อนสำหรับข้อที่2นะครับ ก็ให้นักเรียนพับตามรอยเส้นปะแล้วก็ตัดตามรอยขีดเหมือนกันนะครับ แต่ข้อนี้จะมีรอยพับ2รอยนะ โดยจะพับเป็น1รอบ2รอบแบบนี้นะครับ พับยังไงก็ได้ให้ส่วนที่มีเส้นทึบนี้อยู่ด้านนอกที่เรามองเห็นเราจะได้ตัดได้นะครับ และรูปนี้ก็ทำเช่นกันครับ พับ2รอบนะ อย่าลืมตัดให้ตรงๆนะครับ ตามกรอบ อันนี้ก็จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ นักเรียนก็พับตามรอยเส้นประก็คือ1รอบ2รอบอย่างนี้นะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้ว นักเรียนก็ นำรูปที่ได้นะครับ ทั้ง4รูปนะครับ ก็คือจากทั้งข้อ1และข้อ2ครับ มาติดและต่อเติมให้เป็นรูปที่สวยงาม คือนักเรียนนำมาติดในข้อที่3ซึ่งอยู่ในหน้า107นะครับ จะทำอย่างไรก็ได้นะครับ ให้มันสวยงามจะติดตรงไหนตำแหน่งใดก็ได้ตามจินตนาการของนักเรียนได้เลยนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดู หัวข้อที่ 4.4 นะครับ การประยุกต์ใช้รูปที่มีแกนสมมาตรในวงเล็บ2ข้อนี้นะครับ ให้เขียนกากบาททับรูปที่เป็นรูปอีกข้างหนึ่งของแกนสมมาตรนะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อแรกนะครับ ข้อแรก นักเรียนคิดว่า รูปที่เป็น อีกฝั่งหนึ่งของแกนสมมาตรของรูปภาพนี้เป็นรูปใดนะครับ ระหว่างกอไก่รูปสามเหลี่ยม รูปนี้หรือเปล่ารูปหรือจะเป็นขอไข่รูปนี้หรือจะเป็นคอควายนะครับ เมื่อตอนนี้ครูดูแล้วพิจารณาแล้ว คิดว่าต้องเป็นคอควายแน่นอนเราก็กากบาททับคอควายอย่างนี้นะครับ ส่วนข้ออื่นๆก็ทำเหมือนกันเลยให้เราพิจารณารูปครับทางด้านซ้ายมือแล้วก็มาเลือกคำตอบที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับแล้วก็กากบาทลงไป โอเคในหน้านี้ก็จะมี3ข้อใช่ไหมครับ3ข้อก็ทำให้ดูแล้ว1ข้อให้นักเรียนลองเลือกคำตอบด้วยตนเองนะครับ ต่อมาข้อที่2วาดรูปอีกข้างหนึ่งของแกนสมมาตรนะครับ ในข้อ2นี้อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเราดู ที่คำ โจทย์แล้วเขาจะมีช่องตารางที่เป็นกราฟให้เราก็จะสามารถวาดตามได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างตรงนี้นะครับ มันมีทั้งหมด6ข้อเดี๋ยวครูลองทำข้อที่5กับข้อที่6ให้นักเรียนดูนะครับ เริ่มที่ข้อที่5นะครับข้อที่5นะครับ เราก็ เดาไปนะครับคิดว่ารูปที่อยู่อีกด้านหนึ่งของแกนสมมาตรจะเป็นอย่างไรนะครับมันมีแกนสมมาตร2แกนใช่ไหมครับนักเรียนคือแนวแกนตั้งและแกนนอนใช่ไหมครูจะวาดทางที่เป็นแกนตั้งก่อนนะครับก็คือตรงช่องตรงนี้นะครับ เราสังเกตที่ช่องสี่เหลี่ยมนะช่องกราฟ มุมนี้ใช่ไหมจะอยู่ตรงมุมพอดีใช่ไหมเราก็ลากเส้นมาเลยนะครับ อย่างนี้นะ ทีนี้ก็จะเป็น ให้ใช้ไม้บรรทัดก็ได้ครับนักเรียนเราจะได้รู้ว่ามันจะลากถึงตรงไหนตอนนี้ตรงนี้ครูจะกล่าวเอานะถึงตรงนี้ โอเคเมื่อถึงตรงนี้แล้ว ปลายแหลมตรงนี้ก็อยู่ตรง มุมพอดีใช่ไหมครับมุมนี้นักเรียนก็ทำแบบนี้นะครับ รูปอาจจะไม่ balance กันนะครับเนื่องจากครูถ่ายภาพมาจากหนังสือแต่ว่าในหนังสือเรียนของเรามันเท่ากันแน่นอนนะ เมื่อได้ ฝั่งนี้แล้วใช่ไหมของแกนสมมาตรครับ อีกฝั่งหนึ่งง่ายแน่นอนเราได้แล้วใช่ไหมเราก็วาดมาเลยนี้ นะครับ ที่อยู่ด้านขวามือนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ ขีดยาวมานะครับ ประมาณนี้นะครับก็ให้นักเรียนแรงเงาด้วยดินสอนะครับหรือใช้สีระบายให้สวยงามนะครับ โอเคเรามาดูกันที่ข้อที่6นะครับข้อที่6ก็ทำเหมือนกัน สำหรับข้อที่6นะครับ เป็นแกนสมมาตร2แกนแต่เป็นแนวทะแยงใช่ไหมครับเดี๋ยวครูจะเริ่มวาดให้ดูตรงนี้คือเส้นแกนสมมาตรใช่ไหมครับที่เป็นเส้นปะ เมื่อมาตรงนี้ฝั่งนี้แน่นอนจะต้องเป็นแบบนี้ครับนักเรียน เป็นเส้นตรงนะ แบบนี้ครับนักเรียน ผมว่านักเรียนคงจะเดาถูกนะครับ แล้วก็ลงมาครับ เหมือนกันหรือยังครับนักเรียน เหมือนแล้วใช่ไหมก็คือ อย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม เมื่อเราพลิกนะครับ พลิกกระดาษลองดูก็ได้นะครับนักเรียน ก็จะเห็นว่ามันอยู่ในรูปแบบเดียวกันนี้นะครับ ทีนี้ฝั่งที่เหลือเราก็สามารถวาดได้แล้ว ก็ให้นักเรียนวาดให้เป็นรูปที่สมบูรณ์นะครับ วาดไปเลย ตอนนี้ครูก็วาดรูปเสร็จแล้วนะครับนักเรียน ก็ให้นักเรียนวาดตามที่คุณครูวาดไว้ แล้วก็ให้ใช้ดินสอแรงเงา หรือใช้สีระบายให้สวยงามนะครับ แน่นอนว่าในข้อที่2นี้นะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด 6 ข้อ ครูทำให้ดูแล้ว 2 ข้อคือข้อ 5 กับข้อ 6 ส่วนข้อที่เหลือ 1 2 3 4 ก็ให้นักเรียนลงมือทำด้วยตนเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนกันในหัวข้อการประยุกต์ใช้รูปที่มีแกนสมมาตรนะครับ ทั้งในวงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 เสร็จแล้ว ก็หวังว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดได้ด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ส่งงานครูเข้ามาในไลน์ได้เลยนะสำหรับวันนี้ครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ